The giant enemy spider.
ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันคืออาจจะเป็น EP สุดท้ายของเดือนนี้นะฮะ เพราะว่าใช่ผมมีค่ายตามที่ผมได้ประกาศไปเลยผมมีค่ายน่ะ ก็เลย EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายของเดือนนี้ เจอกันเดือนหน้า อาจจะไม่ได้เล่นโลนี้ ไม่สิ ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เล่นโลนี้ทีๆแบบเมื่อก่อนแล้ว เดือนหน้านะ ก็เดี๋ยวผมค่อยลุก ค่อยลุกมาเล่นตอนเจ็ด เอ้ย หนึ่งทุ่มสิบนาทีแล้วกัน นั่งคุยกับพวกคุณไปก่อนแล้วกันก็ใช่เหตุผลที่ผมไม่มา2 EP ก่อนคือผมติดงานครับ ผมนั่งเคลียร์งานโรงเรียนอยู่ครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยว่าง What the fuck Discord ไม่แจ้งเตือนเลยวะ ช่างมัน ปิด Discord ละ ไป let's go let's go ทุกคน ลืมซ่อมบรา นั่งมองอยู่มุมเดิมมุม ฉันนั่งมองวิวอยู่ข้างระเบียง เนี่ยบรรยากาศวันนี้ผมโคตรชอบเลยอ่ะ มันสวยมากอ่ะผมบอกเลยคำเดียวว่าสวยมาก ผมชอบมากอันนี้ shader ที่เอาไว้ถ่ายรูปแล้วสวยมากมากๆเลยด้วย ดูบนท้องฟ้านั่นสิ ถึงแม้มันจะแหลกว่า มันจะแหลกสุดๆก็เหอะ ก็ปล่อยตามเวรตามกรรมตามกรรมตามเวรของมันไปละกันนะครับ เออ มาแล้วสวัสดี ยินดีต้อนรับ นี่อาจจะเป็น EP สุดท้ายของเดือนนี้แล้วเด้อ ไม่สิ ไม่ใช่อาจจะหรอก ใช่ EP สุดท้ายของเดือนนี้ โอ๊ย เพิ่งฮิวเลือดมาเมื่อกี้ ฮะ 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 ตกตรงนี้โง่ๆ เสียเลือด ฮะ ตกตรงนี้โง่ๆนี่นะ เสียเลือด เยี่ยม เยี่ยม โอ้อรุณสวัสดิ์อาเรีย
อ๋อ กลับมาจากบ้านแล้วเหรอเนี่ย
อะไรน่ะไม่นะฉันอยู่บนห้อง
เอ๊ะแต่ว่าไม่เห็นออกมาจากห้องนึกว่ากลับบ้านไปแล้วซะอีก
ฉันเพิ่งตื่นนะจากตั้งแต่วัน เกิดว่าแต่ฉันหลับไปกี่วันน่ะ
อ๋อก็หลายวันอยู่นะก็3 วันนะ
ฮะ ฮะอะไรนะ3 วัน
เธอ ใช่เธอลาไป3 วันนะ เดี๋ยววันนี้
3วันเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะขายของเราจะออกไปขายของข้างนอกกันไม่ได้ขายของในร้าน วันนี้มีงานนะ
อ๋อโอเค โอ้งานอะไรอีกอะ เวดี ใช่กูไม่ว่าไปใกล้มึงไม่ดูประกาศสิ ไปดิดไม่ยังนอนอยู่ เคาะประตูเลย ผมเคาะประตูเลย โอ้ what the fuck ไปดิดยังไม่ตื่น ช่างแม่ง What the fuck
อ๋อ นี่ม้าฉันนะ
อ่าฮะโอเคฉันเห็นว่าตั้งเมื่อวันก่อนแล้วน่ะ
อืม
อืมนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีวันนี้ ผมควรทำอะไรดีผมไม่ได้ติดตามเลยผมไม่มาตั้ง2-3 วันน่ะ ผมยัง confuse งงกับตัวเองว่าตัวเองควรทำอะไรดี ฮารี่มึงอยู่ปะเหงาอะ
ก็
ทำ
เดี๋ยวทำอาหารรอเลยก็ได้นะ
โอเคทำว่าแต่ทำอะไร โอ้ยโอ้ย ว่าแต่ทำอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวฉันบอก เอาวัตถุดิบลงมากันก่อน
อาเรียกวาร์ปได้
เพราะ มันยังมีของเหลือจากพวกงานเก่าอยู่เลยนะ ช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจ ของใหม่
What the fuck
วันนี้น่าจะทำหลายอย่างอยู่
อะไรนะ
วันนี้น่าจะทำอะไรหลายๆอย่างนะ
อ่าโอเค
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่านะ
เอานะ ทำอะไรไปเขาก็กินได้แหละมั้งนะ
<laughs>
โยโย โยโยโย โยก โยก โยกโยโยโยกโยกผมไม่ได้พามาหรอวะ ไม่ชื่อไม่ได้ใส่มาโยกเร็ว ไม่ได้ใส่โยกเร็วมาชิบหาย น่า ก็ว่าอยู่ว่าทำไม ก็ว่าอยู่ว่าขาดอะไร ขาดท่าโยกเร็ว โอ้โอ้ฟักโอ้ฟักโอ้ฟัก สักครู่นะผมใส่อีโมด ผมหาอีโมสักครู่ อีโมที่ผมเคยซื้อมา โยกเร็ว ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันไปก่อน โยกเร็ว นี่ นี่ ที่ท่าบีผมมาแล้ว หาทาง ดี โอ้ บนนั้นขึ้นไม่ได้ งั้นก็ขึ้นบนนี้แทนแล้วกัน นี่ เอ๋แต่ หาทำอะไรปัญญาอ่อนอีกแล้ว โอ้ยชิต เขาไม่เห็นหรอก โอ้โห แม่งเลย นี่มานั่งทำอะไรน่ะ
มานั่งชมวิวหน่อยครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมทำอะไรใช่ไหม เมื่อกี้ไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับ
โอเค โอเค รอดไป บอลลูน โบของมัน
รับอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างนะ
ตามที่เห็นเลยครับ
อะไรบ้างวะ อะไรบ้างวะ ใช่ เนี่ยเอาไอ้เจ้าขวดแดงที่อยู่ฝั่งซ้ายบนเนี่ย
เอ๋ที่อยู่บนสุดใช่ไหมครับ
ใช่นะ ราคาเท่าไหร่นะ
ขอสักครู่นะครับ
มีแต่20เนี่ย20เนี่ยเหลือแค่นี้เนี่ย เออเออ เนื้อแซลมอนฉัน เนื้อแซลมอนฉัน
เป็นว่าผมคิดดอนเดียวแล้วกันนะครับ เมื่อกี้คุณโยนอะไรให้ผมหรือเปล่า
เนื้อปลาแซลมอน Party Starter นี่แหละของดี นี่แหละของดี คนมันน้อยลงวะทำไมคนแม่งน้อยลงวะ ได้เราเอาไปลองเมาไอ้เหี้ยเมาเหี้ย เอาเหล้าไอ้นี่ดีกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี นี่ผมได้ของดีมาแล้ว ได้วันละลอง ได้วันละลองของดี ไม่มีอะไรผิดแปลกนี่ มันส่งผลกระทบยังไงวะ มันส่งผลกระทบยังไงวะ หัว หืม เฮ้ยเหี้ยน่ากลัว โอ้โหโอ้น่ากลัว ซากไก่ ซากไก่
ลูกทำอะไร
มีอะไรเหรอ
ไม่เห็นลูกลูกหมอบลูกหมอบพ่อเห็นตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้วนะทำอะไรอยู่ครับ
อ่า ส่องกบแหละหลวงพ่อ
อื้อหือทะเลทรายมีกบด้วยเหรอลูก
กบทะเลทรายไงหลวงพ่อ
อ๋ออ๋อโอเคอืมอืมอืม
หลวงพ่ออย่าคิดอะไรมากเลย หลวงพ่อเห็นไอ้ที่
อืมโอเคโอเค
หลวงพ่อเห็นไอ้ที่แขวนอยู่ตรงนั้นไหม
ทำไมเหรอ
<chuckles> ซากไก่น่ะ
อ่าทำไม
อ่า ลูกเป็นคนเอาไปวางไว้เอง
อ๋อ
<laughs>
อ่าเนี่ยคนในร้านเนี่ยเนี่ยตัวการเนี่ยอ่ะ
<laughs>
ลูกหมอกอะไรอยู่แถวเนี้ยก็เลยมาดูนะ
อ๋อหลวงพ่อสนใจไหมคะ
สนใจอะไร ลูกปวดมีไก่เยอะแล้วนะ
เป็นไส้ไม่มีไม่ใช่หรอ
ตัวเป็นๆนะ
เอาซากไปบ้างดิ
ไม่เป็นไรอะพอดีว่าอีกหน่อยมันก็ไปซากแล้ว
หลวงพ่อสนใจไปอยู่กับไก่ไหม
นั่นเสร็จแล้วพ่อโอ้
<laughs> ใจเย็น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 เย็น
อะไรนะไม่คือไก่พ่อไม่อยากไปอยู่นะพอดีว่าพ่อ ติดเดินน่ะไม่ได้ติดอะไรพวกนั้นนะ
อ๋ออ๋อโอเค
อืม
<laughs> พ่อเถื่อนแท้
เออพ่อมียาตัวหนึ่งที่พวกเราน่าจะชอบอยู่
พ่อดิ
ข้อจริงเป็นยาที่ร้ายแรงอยู่ไหน
ใครวะไอ้ปิ๊ก
เออไม่ใช่ยาอย่างนั้นลูกใจเย็นนะ อ่าลูกลองอ่านดูอ่ะ
ยาอะไรน่ะหลวงพ่อ
อ่าไม่ใช่ยาอย่างนั้นแน่นอน ตัวนี้ด้วย ลองอ่านดู
หลวงพ่อรอสักครู่ได้ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาของมาแป๊บนึง
เออเออเดี๋ยวยาพ่อยาพ่อครับ
หลวงพ่อจำยานี้ได้ไหม
ยาไหนทุกโอ้ย
<laughs> หลวงพ่อ
อย่ายุ่งกับพ่อหลอดไม่แตกอย่ายุ่งอย่าปาด้วย
ไม่ปา
อย่า อย่ายุ่งกับพ่อ อย่าเข้ามาจริงๆเข้ามาจริงๆ
ไม่ไม่ปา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 
หลอดไม่แตกนะอย่าทำนะ
เหี้ย เดี๋ยวหลอดหลวงพ่อหลอดแตกเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกลูกได้เลยเดี๋ยวลูกมาปายาให้
โอ้โห เลวร้ายสุดๆไหนลูกบอกจะเอาไปใช้เอง
อืม เอาไปใช้กับใครดีล่ะ
โอ้โหบอกใครกับใครได้มีรุ่นที่ว่าเสียสิ่งไรดีแล้วนะแต่อย่าพึ่งดีกว่านะ มันมีรุ่น 2.0 มาแล้วนะ
อะไรนะรุ่น2.0กันเหรอ
อืม
อืมน่าสนใจดีนี่ ใช้กับหลวงพ่อด้วย
เอออย่าหาทำรุ่น 2.0 มันอันตรายตรงที่ว่าถ้าเสียสละซิงให้ใครแบบตัวเองเป็นเพศไหนแล้วเสียสละซิงเพศนั้นก็ เรียบร้อยเป็นผู้หญิงถาวรนะ ลืมข้าว
เอามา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 
เฮ้ย จะเอาไปทำไมลูกเอาไปทำไม
เจอกับผัว
โอ้โห
ไม่ไม่
และยาแก้ก็มีแค่ตัวยามันเองด้วยโอ้ตายหาแล้ว200ไปคิดถูก
หลวงพ่อเดี๋ยว หนูมานะ
เออจะไปไหนอ่ะ
ไปเปิด มีธุระนิดหน่อยอะ
โอเคโอเค
แกล้งหลวง โอ้ยบาปโอ้ยโอ้ยเล่นของสูงด้วยเล่นของสูงด้วย แกล้งหลวงพ่อ แกล้งหลวงพ่อเล่นของสูงด้วย เล่นของสูงด้วยกูไอ้เชี่ย
อ๋อพ่อดูเมนูอาหารแป๊บนึงพ่อแค่มานั่งพักเฉย